สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ สวนอินทผลัมเคียงหมอกค่ะ เราไม่ได้ทำคลิปนานเลย พอดีเปิดสวนแล้วมันยุ่ง ถ้าวันไหนไม่ยุ่งกับฝนตก นี่วันนี้ดีมาก อ่า เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ ว่าในสวนเรามีมีอะไรบ้าง ค่ะ ค่ะ นี่เข้าเข้ามาในสวนแล้วค่ะ นี่ ต้นนี้ก็ยังเหลือ ยังเหลือให้ถ่ายรูปอีกหนึ่งช่อ นี่ นี่ก็บรรยากาศในสวนนะคะ นี่ ค่ะ นี่บรรยากาศในสวนนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ขายอินทผลัมค่ะ อ่า แล้วก็ข้างในนั้นจะเป็นร้านกาแฟนะคะ ข้างบนนี้มีจุดชมวิวนะคะ โซนนี้จะเป็นที่ขายอินทผลัมค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะ นี่ ก็จะมีแบบทั้งตัดเป็นช่อ ตัดยกเป็นทลายแบบนี้ อ่า หรือแบบลูกร่วง นี่ค่ะ มีเป็นกล่องแบบนี้ มีหลายราคานะคะ เริ่มต้นที่กล่องละร้อยบาท ค่ะ อย่างสีแดงนี่ก็จะโลละสามร้อยนะคะ ณ ณ วันนี้วันที่ถ่ายทำนะคะ ส่วนสีเหลืองนี่ถ้ายกช่อ อ่ายกช่อสองร้อยค่ะ เนี่ยยกทลายแบบนี้ราคาโลละสองร้อยนะคะ นี่ อ่าแต่ว่าถ้าเป็นคัดเกรดที่เราแพ็คไว้อย่างนี้ วันนี้จะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบบาทค่ะ นี่ อ่านอกจากผลอินทผลัมแล้วก็ยังมีน้ำนะคะ นี่มีน้ำผลัม อ่ามีแยมนี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ นอกจากรับจำหน่ายผลสดแล้วนะคะ ผลสดก็มีทั้งยกช่อ อ่ามีแบบเป็นแพ็คกล่องแบบนี้ หรือว่า อ่า นี่เป็นน้ำผลัม นี่เป็นแยมทำจากผลัมร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ และนี่คือไอศครีม ไอศครีมของอินทผลัมค่ะ อันนี้คือผลิตภัณฑ์จากสวนเคียงหมอกนะคะ นี่ค่ะ นี่คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ อ่า แล้วนี่ นี่สำหรับ อ่า สำหรับเพื่อนๆ แม่ค้าที่รับไปจำหน่ายนะคะ อันนี้ อันนี้เจ้าของแล้วสั่งไว้ อ่า เดี๋ยวมารับ นี่ค่ะ แล้วเราก็มี ผลัมสดปั่นนะคะ อินทผลัมสดปั่นนี่ มีทั้งสองสูตรเลย อ่า สูตรกาแฟ กับสูตรธรรมดานี่นะคะ ค่ะ มาเที่ยวนครนายกอย่าลืมแวะมานะคะ สวนยังเปิดอยู่ค่ะ อ่า สวนเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยนะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตาม สำหรับวันนี้ ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ สวัสดีค่ะ